ครู่นะ
เฮ้ยไอเอ็นดอยอย่าข้างเดี๋ยวกูตบแม่งเลย
เขียนยัง
โอ้ยปิดไมค์ปิดไมค์ดิโอ๊ต โอ๊ตปิดไมค์ดิ เฮ้ยเขาโอ๊ตจะดู Skibidi Toilet ทำไม
อะไร
Skibidi Toilet โอด Skibidi อกหักหลักซิกมาปาดน้ำตาจับปูมันนึ่งคาย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ปังปังปัง
ได้เสียหนึ่งสมาชิกแล้วโอ้โห
รูปูรูเปรี้ยวไทยหวงรูเยี่ยวหลงเที่ยวกับกู สอง ที่สุดของแก้แค่7:30 เจ็ดเธอคือผู้หญิงคนนั้นแปด
ตบตบพอดี
หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ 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 หวานเจี๊ยบ
อย่ามองหน้ามันอย่ามองหน้า
หวานเจี๊ยบ
อย่ามองหน้ามันผมไม่ได้มอง ผมไม่น้อย